ให้ทาน เพราะกลับใจกลับเนื้อกลับตัว มันเคยทำผิดคิดร้ายคิดร้ายโกหกหลอกลวงอะไรมามากมายแล้ว เดี๋ยวนี้จะกลับตัวเป็นคนดีแล้วจะกลับใจจะกลับเนื้อกลับตัวมันก็ทำทานหรือมันก็ให้ทานข้อความในคัมภีร์มีอย่างนี้มากมากเหมือนกัน ไอสัตว์นรกที่ตกอยู่ในนรกหมกไหม้อยู่ มันพูดกันปรึกษากัน หารือกันว่า ถ้ากูได้รอดไปจากนรกคราวนี้แล้วไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วกูจะทำบุญ ทำบุญให้เหลือประมาณมหาศาล นี่สัตว์นรกมันกลับใจสัตว์นรกมันกลับใจ นี่ทำบุญเพราะว่ามันกลับใจ มันจะเปลี่ยนชีวิต นี่ก็มีส่วนดีไม่ใช่ว่าไม่ดีมันมีทางไปในทางฝ่ายดี คือมันจะกลับใจให้ทานเพราะมุ่งหมายจะกลับใจ จะลอกคราบใหม่เนี่ยมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนชีวิต ก็เป็นสิ่งที่ ควรจะรู้จักแล้วก็ควรจะปรับปรุงปรับปรุงมันละจากความผิดทั้งหลายมาสู่ความถูกต้อง แล้วก็มีการทำความถูกต้องความดีความงามทุกอย่างรวมทั้งการ ให้ทานนี่ด้วย บางทีเอาตัวอย่างกันง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ว่าคนคนหนึ่งมันขี้เหนียวขี้ตืดมันเห็นแก่ตัวมันไม่ช่วยใครที่พอถึงคราวที่มันเจ็บไข้เป็นตายขึ้นมามันไม่มีใครมาช่วย มันก็นึกได้โอ้ผิดแล้วทีนี้กลับใจ กลับใจกลับเนื้อกลับตัวเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพื่อเกิดมิตรสหายเพื่อนฝูง มันให้ทานเพราะกลับใจ ตั้งต้นทำความดีกันใหม่เพราะกลับใจเพราะกลับใจขอให้ คิดไว้ว่าไอ้กลับใจกลับใจนี่เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งช่วยจำไว้นะคำว่ากลับใจนี่เป็นคำสำคัญคำหนึ่งถ้าไม่มีอันนี้แล้วไม่มีอ่ะ มันไม่ไม่มีทางรอดหรอก เพราะที่แล้วมาหรือที่เป็นอยู่นะมันจมลงไปจมลงไปในทางที่ว่ากิเลสตัณหามันพาไปนะ นี่ถ้าว่ามันมีอะไรก็ตามจะมาทำให้รู้สึกได้อะไรเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรมันเปลี่ยนเลยมันเปลี่ยนหลักการเลยอย่างนี้เขาเรียกว่ากลับใจที่จะกลับจากมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐินี่ อันนี้สำคัญอ่ะถ้าไม่มีการกลับใจจะไม่มีการบำเพ็ญบุญกุศลชนิดที่ถูกต้อง มันจะบุญมันจะมีแต่บุญกุศลชนิดคอร์รัปชันหลอกลวงนั่นนะถ้าเมื่อไรมันมีความกลับใจกลับมิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิกลับใจอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าใช้ได้จะรอดตัว